เก็บบรรยากาศไปเยอะต่อครับ ไป ลื่นครับลื่นๆครับ เส้นทางลื่นๆครับวันนี้ขี่ยากมากครับ โอ้โห แต่ก็ผ่านไปได้ครับ อาจจะมีล้มบ้างกิ้งบ้างเรื่องปกติครับผม ไป เลือกลายไปพี่เลือกลายไปคนละลาย ใครได้ลายดีก็โชคดีไปครับ ใครได้ลายไม่ดีก็ดันนี่ไป เป็นไงล่ะ เอาอยู่นะพี่ยาง SL แม่หนึบมาก ชั่ว ชั่ว ไอ้หีลื่นจริง เฮ้ย ไอ้ลื่นจริงเว้ย ว้าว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 ตรงเลยพี่ตรง ถ้าหักมามันลื่น เอ้ย โดดไปหนึ่งดอกครับ โดดนั่นแหละเยี่ยม โดดโอ้โหไม่มีแรงไม่พอครับ เพราะมาช้าครับ มาช้าเอ้ย เอ้ยพี่หลุด หลุดขาหลุดขาหลุดเอ้ย ยังหา พี่แผ่นหลุดละ แผ่นหน้าหลุดไอ้นู่นข้างบน รอตะวันด้วยพอดีแหละ สุดสุด
ได้
สุดสุด วันตะวันวันสอง เดี๋ยวนี้ไปด้วยกัน
สปายกระเด็นเข้าตา
<laughs> กินเยอะๆดิจะได้ทีเดียวเลยหมด
ยกแม่งจอดยกให้หมดเลย
เออนั่นแหละมันทำถูกแล้วไป หันไป
ไปเลยพี่ถ้าพักบ่อยมันเหนื่อย
ยีพักหน่อยเบื่อก็มีแต่พักให้หายเหนื่อย
โอ้ไม่หาย
ไม่ใช่จักรยานนะ ไปกัน
หน้าขาที่หายเลยจักรยาน
<laughs>
บางทีนี่ทั้งหลัง
ถึงหลัง เปลี่ยนจากหน้าเป็นหลังแทน
ใช่ ใช้กล้ามเนื้อคนละส่วน ว่ามัน กัน โอ้พี่จะชิวไปไหนพี่
ไป ไม่ได้ดิพี่บอกถนอมขาไว้ ถนอมขาไว้ ตั้งชิวไว้ก่อน รอดู รอดูถ้าลื่นแกจะแก้ไปทัน <laughs>
ไป
ไม้นี่มันเล็กกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช่เล็กกว่าเดิม
เปลี่ยนไม้ใหม่แล้ว บรรยากาศไม่มีร้อนครับอย่างนี้ ขี่ล้อโคตรสนุกเลยครับ โอ้โหสุดยอด
นั่งขี่ทางเทรลได้นะ
โอ้โหโอ้โหไปพี่ไปต่อเลยโอ้โหสุดยอด ระดับปรมาจารย์ครับ
ไม่ได้
ปาบ
ไม่ได้
ปาบเต็มเต็ม หัวเลย ไปครับ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย ไม่จะเล่าเลย ชอบ ตรงพี่ ตรงเลย ตรงเลยพี่ตรงเลย พี่อย่าไปหยอง พี่อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง
ไม่ยอมไม่ยอม
พี่อย่าไปหยอง พี่อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง ไป ไป
โอ้ย
ดันไปเลย นั่นแหละดันไป ดันไป
ไม่ไหวไม่ไหว
มันลื่นมันสะปึ๊ด
มันลื่นจริง
มันปึ๊ดมันปึ๊ด
ยังลื่นจริง
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง ขึ้นต่อเลยพี่ ขึ้นต่อเลยพี่ อย่าไปเดินเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย อย่าไปเดินเหนื่อย ขี่ อย่างเดียว ไปดันไป ดันไปเรื่อยๆเลือกลาย นั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้ อะไรพี่อะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยลื่น
มันเลื่อน
อะไรวะ
ได้คอนเทนต์ครับตรงนี้
เดี๋ยวเป๋วเลย กัดแต่ไม่เปื้อนสักหน่อยแหม
ได้คอนเทนต์ครับตรงนี้
ลื่น โอ้ มาเล่นโคลนเหรอ
ใช่หนุกมาก
เขาขี่กันยังไงไม่เลอะ
หนุกมาก ยังไม่กิ้งเนี่ยพี่ถ้ากิ้งเลย
โอ้โหลื่นมาก
ลื่น
ลื่นจริง ได้เห็นเงี้ยแพทเลย เอาเถอะใครว่าเจ๋งก็มาเถอะอย่างเงี้ย เอาเถอะ
ใครขี่ไม่ล้มกูให้ลังหนึ่งเลยพี่ยุทธบอก มาพี่มาตรงนี้ขี่ได้ มาพี่ มาพี่ไหลไหล ไหลวะ
ลื่นจริงๆ
ไทยตะวันไปซ้าย ยุดมาขวาครับคนละเลนครับ ตะวันรอดครับยุดเข็นครับ
เชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์
รอดครับรอดครับรอด
เชียร์เชียร์
เอาไม้ออกครับ
ไอ้
ต่อหน้าต่อตาเลย
ดันขึ้นไม่ได้ หมดแรงดัน
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
ทางไหนต่อถ้าทางขึ้นอย่างเงี้ย
นี่ ลื่น
ยืนขึ้นไม่ขึ้นเลยต้องใช่อย่า สปินมันลื่นแผลบเลย
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่
เฮ้ยไปเฮ้ยลง
จะลงแบบเนี้ย น่าขี่
มาต่ออย่าไปหยุดเดี๋ยวตะวันบอกว่าเหนื่อย ชัวตามลายผมมา อาจจะลื่นบ้างอะไรบ้าง ชัว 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 ไม่รอด
รอดอยู่เฮีย
ผมว่าไม่รอด ดินแม่งชุ่มน้ำไม่หยุด
ออกทางนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
ไม่ work ไม่ใช่ มันต้องมาทางนี้ content มันอยู่ทางนี้ ตะวัน content อยู่ทางนี้มา แค่เข็นก็ลื่นแล้วครับ โอ้ยพามาผิดทางนี่ว่า
ได้ไปหมด
ทีต้องมาฝั่งซ้าย ก็ฝั่งขวา
เห็นกันยาก อย่าไปเล่นกับมันเลยนะไอหินมีตะไคร่น้ำเนี่ย
สนุกเดี๋ยวตะวัน ตรงนี้ได้แล้ว
โอ้โหตะเขียวเขียวงี้ ยังไงเฮีย
เขียวๆก็เข็นขึ้นมาเลยพี่
เดี๋ยวเฮียรอก่อน
พี่
เห็นเรื่องแล้ว
ฮะ เข็นมาดีกว่าพี่
น่าจะ20 เมตร
นี่ได้แล้วขี่ได้แล้ว วันมา
ไปไหนล่ะ
เอาพี่ กาดหลุด
ไม่เป็นไร
กาดเป็ด
มาโคราชนี่แกโยนอะไรทิ้งหลายตัว ถอดเอาลงทีละชิ้นทีละชิ้น ไล่เบา ไป
มาดิครับ ไอ้เหี้ยลื่น สปินมา สปินมา ค่อยๆมาเขาให้น้ำเนิบนะน้ำเนิบ อย่าโน้มแรง โน้มแรงมันลื่น
ดีบ้าง
ลัดมาดิพี่ ลัดมาพี่ลัดมา ลัดมา เอาอยู่ ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่ไอ้เหี้ย สุดยอด
อะไร
พี่บอกโอ้โอ้กู มาแล้วครับ SL ก็เข็นได้นะครับไม่ใช่เข็นไม่ได้นะครับ
ง่ายจะตาย
มันเข็นง่ายครับ นี่
ก่อนไหม เนี่ย
กินน้ำก่อนก็ได้พี่พักก่อน กินน้ำกินท่าก่อน
เดินนี่
ตะวันนะครับ
ลื่นเลย
พักกินน้ำกินท่าก่อนเวลาเรามีเยอะ
ไม่ลื่นนะ ทางดีๆมีแกก็ไม่พาไป ตรงนู้นน่ะ
เจ็บร่างกายเพราะว่าแต่เจ็บใจ ขี่ล้อไม่ได้ อดไม่ได้
ใช่พี่เด่นเหรอ
เล่น
เป็นไงพี่พอได้นะ
จิ๊บจิ๊บ เครือข่ายไม่ได้ไม่มีเครือข่ายให้เราเลยแถวนี้
ไม่มีหรอก เพลงผมนี่ ตายไปแล้ว
เชื่อ
ยกเบียร์กระเด็นเข้าเอ้ยสปายกระเด็นเข้าตาเต็ม ไปจ
พักก่อน
อดนั่งโซ้ยแม่งให้หมดเลย
ไม่ต้องรีบ ให้พักก่อน เอาแรงก่อน
เฮ้ยเพิ่ง20 โล
<laughs>
นี่ไม่จบงานนะครับเนี่ย หมดไปแล้วครึ่ง เพื่อนไปแล้วครึ่งลำ
กลับไปเข้าคาแคงเดียวเนาะพี่เนาะ
ใช่
ทำเป็นนั่งล้างเอง
โลขนาดวิบากยังลื่นได้เนี่ย
ไม่เห็นนะ
มาอย่ามา20 โล เท่ากับปั่นจักรยาน30 โล
มาเส้นนี้มันได้เหงื่ออยู่แล้ว เดี๋ยวจะพาไป ดงหมาป่า
โอ้มันยิ่งลื่นดิเฮีย แต่มันก็ไปได้ ได้แค่รู้สึกดีกว่านี้
ปวดฉี่ไหม ลมความ
ถ้าไม่เลอะสบายเฮีย ถ้าไม่ลื่นอ่ะ
ใช่
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ไม่เท่าไหร่ อันนี้คือมันจะเหนื่อยหนักกว่าคูณ2คูณ3ไปเลยเพราะมันต้องเก่งตลอด
ใช่
ถ้าเราขี่ไม่ลื่นเนี่ยเราก็มาตึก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 กันแหละ
ใช่ครับ เหนื่อยคูณ2พี่ยศบอกให้คูณ3เลยความเหนื่อย เพราะว่าแม่งลื่น
พี่โจแกยังให้ไปให้เข็น